ท่านผู้ชมครับ ดีโอโก้ โชต้า ยอดกองหน้าชาวโปรตุเกสผู้ล่วงลับ เคยกล่าวเอาไว้นะครับว่าการย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิตเขา มันเปลี่ยนตัวเขา มันเปลี่ยนชีวิตเขาไปอย่างสิ้นเชิงครับ และนี่คือเรื่องราวของดีโอโก้ โชต้าในการใช้ชีวิตที่แอนฟิลด์ ห้า ปีนะครับ ผมเล่าเรื่องนี้ไปในรายการบีแหลมสิงห์ไลฟ์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา จึงขอคัดเอาช่วงนี้มานำเสนอนั่นก็คือพระรองผู้ประคองพระเอก ให้กับทุกท่านได้ติดตามชมกันอีกครั้ง แล้วก็ระลึกถึงกองหน้าผู้ที่จากพวกเราไปด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบแปด ปีเท่านั้นครับ บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ท่านผู้ชมต้องบอกว่ามีทีมฟุตบอลทีมหนึ่งเนี่ย สิ่งที่ต้องมีก็คือนักเตะที่ไม่ต้องเด่นมาก แต่มีความสำคัญนะครับ ต้องการมีนักฟุตบอลที่พึ่งพาได้โดยที่ไม่หือไม่อือไม่เถียงก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียว หลายทีมต้องการครับ นักเตะที่มีความพร้อมทั้งการได้รับเลือกให้เป็นตัวจริง หรือว่าการที่ยอมรับได้ในการถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามเนี่ยครับ และต้องการนักเตะที่มีความพร้อมในการเป็นตัวสำรองที่ลงไปเปลี่ยนเกม จะมีนักบอลสักกี่คนครับที่ทำให้โมฮาเหม็ดซาลาห์แล้วคริสเตียโนโรนัลโดเล่นบอลง่ายขึ้น นี่คุณสมบัติทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยอยู่ในตัวของดิโอโก้โชต้านะครับ ที่เขาสามารถยกระดับตัวเองได้อย่างน่าสนใจมาก จนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิตมาถึงแบบไม่มีใครคาดคิดนะครับ การเสียชีวิตของดิโอโก้โชต้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ทราบกันแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร เอ่อ แฟนบอล แฟนกีฬาแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการนะครับ ต่างให้ความสนใจ แล้วก็เมื่อทราบข่าวนี้เนี่ย เราก็แอบตกใจเราช็อกครับ เพราะว่าเราแทบไม่เคยเห็นนะนักเตะที่อยู่ในระดับท็อปเล่นอยู่กับท็อปทีม จะเสียชีวิตในช่วงระหว่างที่เป็นนักเตะคนสำคัญนะครับ มันเกิดขึ้นกับดิโอโก้โชต้าและน้องชายของเขาครับ ก็คืออันเดรซิลวา สาม กรกฎาคมที่ผ่านมา คนนอกวงการเนี่ยยิ่งมาเห็นภาพเขาแต่งงานได้เพียง สิบเอ็ด วัน แล้วต้องมาจากลากับครอบครัวอันเป็นที่รัก ภรรยาพร้อมกับเด็กๆ สาม คนที่อยู่วัยเยาว์ที่แบบไม่จะไม่ได้เจอหน้าพ่ออีกตลอดกาลและตลอดไปนะฮะ ประเด็นการเสียชีวิตของโชต้าเนี่ย มีที่น่าสนใจและสรุปได้ สี่ ห้า ข้อนะครับ ผมสรุปให้ดังนี้นะครับ คือหนึ่งก็คือการผ่าตัดปอด ซึ่งเป็นอาการปอดเนี่ยส่วนหนึ่งยุบตัว แพทย์ไม่แนะนำให้ขึ้นเครื่องบินเพราะว่าแรงดันของสภาพอากาศ ทำให้ต้องใช้รถยนต์ แล้วก็ต่อเรือมายังลิเวอร์พูลเพื่อเตรียมตัว pre-season นะฮะ ข้อที่สองครับนักกายภาพ นะยืนยันว่าหลังจากทานอาหารค่ำกับโชต้าและอังเดรเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยพวกเขาก็ออกเดินทางไปในเวลากลางคืนเพื่อหลีกเลี่ยงความร้อนของสภาพอากาศซึ่งร้อนจริงในยุโรปใต้ ท่านก็คงเห็นอยู่ว่า มันมันร้อนมากสำหรับยุโรปใต้ในเวลานี้นะครับ ข้อสามเนี่ย ก็คือพวกเขาจะไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองบูโกสเพื่อลงเรือเฟอร์รี่ต่อไปยังพลีมัธนะฮะแล้วก็ไปยังลิเวอร์พูลก็ต้องขับรถประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงครับ หกเจ็ด ชั่วโมง และข้อที่สี่อันนี้สำคัญ ยางรถยนต์ Lamborghini Huracan ราคา ก็คิดเป็นเงินไทยเกือบเกือบห้าสิบล้านเนี่ยนะครับห้าสิบล้านบาทเนี่ยระเบิดนะ ขณะที่กำลังเร่งแซงรถคันอื่นบนถนน เอ ห้าสิบสอง นะครับ เอ ห้าสิบสอง ที่เซนาดิยาในจังหวัดซาโมราประเทศสเปนนะครับซึ่งอยู่ห่างจากกรุงมาดริดไปประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลแล้วก็ห่างจากชายแดนโปรตุเกสไปประมาณสักสิบกิโลเศษนะครับทำให้รถเนี่ยหลุดจากถนนพลิกคว่ำและระเบิดจนเกิดเพลิงไหม้ทั้งคันทันทีนะครับ พอมารู้ทีหลังเนี่ยคงสังเกตกันว่าไว้ทำไมนะว่าโชต้าเนี่ยเหมือนกับไม่ฟิตในช่วงหลังๆแล้วเล่นได้ไม่ค่อยต่อเนื่องก็เพราะว่าเขาป่วยเป็นโรค ปอดแฟบปอดรั่วเนี่ยนะครับ หรือปอดฟีบเนี่ยแล้วแต่จะเรียกเถอะ ซึ่งมีผลต่อการใช้ชีวิตของคนปกติอยู่แล้วนะ แล้วยิ่งการเป็นนักฟุตบอลอาชีพเนี่ย โอ้โหมันต้องฟิตมันต้องปะทะขนาดนี้นะครับโอ้โหเราไม่รู้เลยนะว่าเขาเจ็บอยู่เขาป่วยอยู่ขนาดนี้นะครับขนาดนี้ เอ่ออย่างไรก็ตามเรื่องนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับ แทบไม่มีใครรู้มาก่อนแต่นั่นคือไม่ใช่สิ่งที่คนอย่างโชต้าจะมาแก้ตัวเลย เขายังผลิตผลงานในสนามได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ผลงานในสนามของเขา การอยู่กับโค้ชมานะครับถึงสองคนในตลอดห้าปีที่ผ่านมาพร้อมกับพิสูจน์ตัวเองจากตัวเลือกตัวที่สี่ฮะ จากสามช้อยที่ไม่มีใครแตะนะ เขาต้องอยู่ยุคหินเหล็กไฟสามคนน่ะนะครับก็คือซาร่ามาเน่ฟิมิโน่จนกลายมาเป็นเบอร์แรกนะครับเบอร์ต้นของทีมอ่ะนะครับต้องบอกว่าเป็นเบอร์ต้นๆที่ที่ถูกเลือกพร้อมซาร่าเลยนะครับ พร้อมมาการปรับตัวเองจากการเล่นด้านซ้ายสุด กลายเป็นนักฟุตบอลที่เข้าพื้นที่ได้ขวาได้อย่างเฉียบขาดที่สุดเป็น เบอร์แรกของทีมเลยนะครับและอาจจะคนแรกของลีกด้วยซ้ำที่สามารถข้ามฟากแล้วเล่นได้ขนาดนี้ครับนี่คือดิโอโก้โชต้าลิเวอร์พูลได้ผลประโยชน์จากการซื้อตัวนักบอลคนนี้มหาศาลจริงๆบอกได้เลย โชต้าอาจจะไม่เหมือนกับ คนที่ถ้าเราเทียบเป็นเพื่อนเนี่ย อาจจะไม่คนไม่ใช่คนแรกที่เราโทรหานะ ท่านสังเกต เขาไม่ได้เป็นซูเปอร์สตาร์นะ แต่เขาเนี่ย เป็นคนหนึ่งที่เวลาที่เราเป็นเพื่อนแล้ว เราอาจจะไม่โทรหาเขาคนแรก แต่เวลาไปไหนเองต้องไปกับข้าด้วย จะเป็นคนประเภทนี้มันจะมีเพื่อนแบบนี้อยู่ท่านท่านลองดูนะ เราจะมีเพื่อนแบบนี้อยู่ว่าเอ้ย จะโทรหาไอ้คนนี้ก่อนอะ แต่แต่คนอย่างโชต้าเนี่ยยังไม่ได้โทรหาคนแรกๆแต่สุดท้าย ต้องไปด้วยกันนะถ้าไปเที่ยวคราวนี้หรือว่าไปซื้อของไปอะไรนะครับ ผมมีข้อย่อย เกี่ยวกับดิโอโก้โชต้าเนี่ยมาฝากทุกท่านนะครับ ผมเริ่มจากข้อแรกก็คือปีแรกที่โชต้าเนี่ยเข้ามาก็คืองานหินมากกับตัวเลือกตัวที่สี่แล้วแบกด้วยเนื่องจากปีนั้นเนี่ย โอ้โหลิเวอร์พูลเนี่ย เป็นแชมป์มานะครับลิเวอร์พูลเป็นแชมป์มาก็คือเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกของอังกฤษ ครั้งแรกในรอบ สามสิบปี แล้วดิโอโก้โชต้าเนี่ย ถูกซื้อเข้ามา เสริมทัพนะครับในเกมรุก ซึ่งเป็นปีที่ต้องบอกเลยครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ย เหมือนกับรู้อะไรบางอย่างแล้วก็ได้เวลา นะฮะเยอร์เกนคล็อปบอกมองเหมือนว่าได้เวลาแล้วที่จะต้อง เสริมแล้วก็เติมทัพเข้ามาและคนที่เลือกคือดิโอโก้โชต้านะครับที่เข้ามาในตอนนั้น ตอนนั้นเนี่ย ต้องบอกอย่างนี้ครับท่านผู้ชมว่าสิ่งหนึ่งที่ที่ดูแล้วค่อนข้างที่จะ สำคัญมากและอย่างที่ทราบมาดีครับว่า ในยุคของคล็อปเนี่ยลิเวอร์พูลในยุคของเยอร์เกนคล็อป มันมีอยู่ครึ่งซีซั่น ก็คือปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด ทีมเนี่ยแทบจะเล่นระบบ สี่ เอ่อต้องบอกว่า สิบเจ็ด สิบแปด ก็คือ สี่ สอง สี่ เลย ให้มันรู้ไปในตอนนั้นปรับทดตำแหน่งของคูตินโญ่เอามาเป็น สี่ สาม สาม เนี่ยแหละแต่ว่า แต่นั่นคือแนวรุกสี่คนคูตินโญ่ซาดิโอมาเน่โรเบโตฟิมิโนแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาลาห์ก่อนที่จะวงแตก จากคูตินโญ่ย้ายไปอยู่กับ บาร์เซโลนาในตอนนั้น จากนั้นในปี สิบแปด สิบเก้า ฤดูกาลต่อมา ทีมเนี่ย กำลังจะแปลงโฉม นะครับ ทีมเนี่ย สิบแปด สิบห้า จะแปลงโฉมเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง เพียงแต่ว่า ฟาบินโญ่ กับนาบีเกอิต้าเนี่ย มันท็อป มันเข้ากันคนละเวลาในเวลานั้นเกอิต้าที่ตีตาจองมาล่วงหน้ามาถึงปุ๊บเล่นดีเลย เล่นดีทันทีนะครับ แล้วก็ร่วมเล่นร่วมกับเจมส์มิลเนอร์เล่นร่วมกับเฮนโดเล่นได้เลยในเวลานั้น ฟาบินโญ่ยัง มา เซ็นคือฟาบินโญ่ในเซ็นปั้งหลังที่ลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้ที่เคียฟนะฮะแพ้มาดริดที่เคียฟ แล้วก็ดึงเข้ามาในตอนนั้นแต่ปรากฏว่าสองคนเนี่ยที่จะมาเป็นแกนตรงกลางสองเนี่ย มัน ไม่พร้อมกันพอฟาบินโญ่ใช้เวลาสามเดือนพอจะปรับเข้าสู่เดือนที่สี่พอปรับตัวได้ปุ๊บเกต้าเจ็บทีนี้หลุดขณะเดียวกันเมื่อทีมมันลงตัวจากบุคลิก สี่ สี่ สาม สาม ศีลเสมอ จนถึงยอดเสาเป็นแชมป์หลั่งไหลมาเต็มตักเลยครับ ทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันสิบเก้า นะ ได้ซุปเปอร์คัพต่อ ได้แชมป์สโมสรโลกต่อ แล้วก็แชมป์พรีเมียร์ลีกที่รอคอยปี สองพันยี่สิบ ภาพจำมันจึงกลายเป็น สี่ สาม สาม โดยเล่นแบบกองหน้าตัวหลอกโดยฟีมิโนสไตล์ แต่หลายเกมครับ ผมแอบคิดมาว่าเยอร์เกนคล็อปเนี่ยก็ยังคงชอบระบบที่เขาคุมดอร์ทมุนด์มา มากกว่าสูตรอื่น เขาพยายามที่จะสอดไส้แล้วก็สร้างขึ้นมาโดยมี สี่ สาม สาม ในเคียงกายเขาเป็นหลักแล้ว เพราะบุคลิกนักบอลมันตอบโจทย์ ณเวลานั้น นะครับ เอ่อผมมี กราฟให้ดูเนี่ยณเวลานั้นมันเป็นอย่างนี้ โอเค เนี่ย เวลานั้นมันเป็นอย่างนี้ มันลงตัว เขาต้องบอกเลยมันลงตัวถูกไปทุกอย่างครับ อลิสันเบเกอร์เอ่อร็อบโบกับเทรนต์เป็นแบ็คนะครับ แบ็คจอมบุกคู่ ฟานไดโกเมส เซนเตอร์ แล้วมีมาติปมาเสริม ตรงกลางชัดเจนวานาดุมเล่นทางตรงวิ่งคล้องหลังฟาบินโย มีเฮนเดอร์สันวิ่งทางตรงคอยปิดลายเวลาเทรนต์ขึ้น มีซาร่า มาเน่ และฟีมิโนในเกมรุก นี่แหละฮะ คือ สี่ สาม สาม ที่ ครบสูตร คุณสมบัตินักเตะที่มี แล้วก็ การเติมนักเตะมามันไม่ได้ดั่งใจ อย่างที่คิดเอาไว้ตั้งแต่แรก พอมันไม่ได้ดั่งใจก็เอาอย่างนี้เลย จนกระทั่งการมาของดิโอโก้โชตา การซื้อดิโอโก้โชตาเนี่ยน่าสนใจมาก ณ เวลานั้น มีการพูดคุยกันเยอะมาก เมื่อ ห้า ปีที่แล้ว หลายคนอาจจะยังไม่ได้ดูบอลครับ หลายคนดูแล้ว หลายคนเลิกดูไปแล้ว กลับมาดูใหม่อะไรไม่รู้ละ แต่ที่แน่ๆ ดิโอโก้โชต้ามาลิเวอร์พูลมีสิทธิ์เลือกในแนวแนวทางการเล่นเกมรุกมากยิ่งขึ้น ตอนนั้นมีดีวอกโอริกี แต่ว่าโอริกีเป็นตัวจริงไม่ได้อยู่แล้วนะครับ โชต้าแม้ว่าจะมาจากระบบที่ใกล้เคียงกันนะครับ กับวูฟก็คือวูฟได้เล่น สาม สี่ สาม โชต้าเล่นหน้าซ้ายบน ตำแหน่งเดียวกับ ซาดิโอมาเน่ เป็นตัวรุกด้านซ้าย เล่นร่วมกับราอูลคิมิเนส แล้วก็ อาดามาตาเร่ เพียงแต่ว่าวิธีการของโชต้าเนี่ยที่เล่นคู่กับราอูลแล้วก็เล่นกับอาดามาเนี่ยนะครับ วิธีการโชต้าคือเขามักจะทำสองสิ่ง หนึ่งคือวิ่งตัดในฮะเข้ามาเล่นร่วมโดยยืนซ้อนหลังของราอูล แล้วก็สองครับ คือยืนแนบในมากกว่าการฉ่างออกมาเล่นทางด้านซ้ายด้านนอก ซึ่งมันเป็นลักษณะเหมือนเป็นลูกผสมการเล่นระหว่างมาเน่กับฟีมิโน่ มันคล้ายๆเป็นลูกผสม แต่มันไม่เหมือนทีเดียวมันไม่จ๋า เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่พอเราเห็นว่า ณเวลานั้น พอซื้อตัวนี้มาเนี่ยเรามองว่าเอ๊ะ เขาจะมีการปรับจูนแนวรุกแบบไหนใครจะหลุดไปสำรองหรือเวทีมันใหญ่ขึ้นมันควรจะเติมศักยภาพแบบนี้ ซึ่งเวลานั้นคล็อปทำถูกทีมบริหารทำถูกต้องที่ซื้อเข้ามาเพราะ ก่อนหน้านั้นหนึ่งปีคือคือลิเวอร์พูลเนี่ยมันควรเป็นแชมป์ลีกตั้งแต่ปีสิบเก้าแล้วแล้วแพ้แมนซิตี้แต้มเดียว ก่อนจะมาปียี่สิบที่ได้เนี่ย หน้าแนวรุกสามคนลงตัวแต่ถ้าปีต่อไปมันไม่ลงละมันต้องมีการปรับเปลี่ยนยุทธวิธีนะครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่คล็อปทำ ก็คือยัดใส่ลงไปสี่ตัวเลยครับมันเป็นวิธีการที่คล็อปนำมาใช้ทำให้เป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ยตาหูแหกในช่วงสามสิบห้านาทีแรกในเกมที่แมนซิตี้เจอลิเวอร์พูลที่เอติฮัดสเตเดียม ลิเวอร์พูลจัดสี่หอกลงเล่นมันไปเลย ตัดปัญหามิดฟิลด์นั้นมันเริ่มมีอาการบาดเจ็บของ <laughs> ปาจิฟเฟอร์ไทเข้ามาเกิดแล้วนะฮะในตอนนั้น ซาร่ามาเน่ฟิมิโนโชต้า เล่นสี่คนเป๊ป หัวยุ่งเลยนั้นนะว่างั้นนะครับแล้วก็กว่าจะแก้ได้เนี่ยมันเป็นปมที่ลุงลังมาก ถ้าจะให้เห็นภาพชัดเจนผมขอตรงนี้นิดนึง สำหรับภาพของดิโอโก้โชต้าสมัยที่อยู่กับวูฟก่อนที่จะมากับลิเวอร์พูล โอเค นี่แหละครับ อ่ะนะ ก็นี่แหละครับ วิธีการก็คือโชต้าอยู่นี่ อย่างที่ผมบอกครับว่าเขาเล่น ก็คืออยู่ตัวนี้ มาซ้อนหลังนี่เลยวิ่งหุบเข้ามานะครับแล้วก็แนบใน แนบเข้ามา เนี่ยวิ่งซ้อนกับแนบเข้ามา มากกว่าฉากออกไปนี่นะครับ ซึ่งมันเป็นวิธีการที่มาเน่กับฟิมิโน่เล่นอยู่แล้ว แบบนี้เพียงแต่ว่า โชต้าเนี่ยยืนสูงกว่า ฟีมิโน่ นิดเดียว แต่มันเป็นเหลี่ยมมุมในฟุตบอลเนี่ยมันนิดเดียวองศาเนี่ยหมุนเนี่ยนิดเดียวเป็นที่รู้กันนะครับคนคนที่ดูฟุตบอลแล้วเตะฟุตบอลมาอย่างเราท่านเนี่ยเข้าใจท่านที่ไม่เข้าใจก็ฟังตามให้เข้าใจกันไปนะครับ ทีนี้ข้อหนึ่งก็คือ แน่นอนว่าทีมเนี่ยมันเดินมาลิเวอร์พูลในยุคนั้นเนี่ยมันเดินมาด้วยระบบ box to box play มิดฟิลด์ ตรงนี้เป็น box to box play ทั้งหมด ก็คือไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ยยุคคล็อปเนี่ยสองพวกนี้ทำงานหนักมากพลังงานสูงมาก อยู่กันตรงนี้ทำงานหนักเพราะต้องลูดยาวเนื่องจากแบ็กสองฝั่งเนี่ยบุก มีแต่แฟนบอลงี่เง่าเท่านั้นที่จะบอกว่าแบ็กลิเวอร์พูลมันรั่วเกินไปไม่เล่นเกมรับเลยใช่เพราะบางทีมันเล่น สองแปด <laughs> คือบอลคอป มันมาก ถ้าเป็นเพื่อนกันจะบอกบอลคล็อปนี่มันชิบหายเลย เล่นเกมรุกใช้แบ็คเล่นนะ นั่นแหละครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คนมันลืมง่าย ก็เลยเป็นอย่างนั้น ทีนี้พอทีมเนี่ยมันเดินด้วย box to box ดำเนินงานซ้ายขวาโดยมิดฟิลด์ที่ปักตรงกลางทั้ง cover เกมรับรุกเนี่ย มันทำให้แดนบนเนี่ยมีพื้นที่แค่สามที่นั่งตามปกติ ก็จึงไม่แปลกที่ปีแรกในโชต้ามา ก็จะต้องถูกเลือกทีหลังทีมงานหินเหล็กไฟ ซาร่ามาเน่ฟิมิโนอยู่แล้ว แต่ปีนั้นต้องบอกเลยครับว่าเป็นปีเริ่มต้นที่หนักหนาสาหัสมากของโชต้า เขาต้องย้ายมาในหนึ่งมาอยู่กับทีมแชมป์เล่นในฐานะแชมป์เก่าป้องกันแชมป์ สอง ชนตำแหน่งของซาดิโอมาเน่เต็มเต็ม เต็มเต็ม ช่างมาปุ๊บ คุณแตะเขาได้เหรอโรเบโตฟีมิโน สามยุคโควิดครับ ยุคโควิด และที่ลืมไม่ได้คือสี่ปีนั้นลิเวอร์พูลเนี่ยซีซั่นพังทลาย อาการบาดเจ็บของกองหลังทำให้เยอร์เกนคล็อปเนี่ยต้องไปซ่อมเกมรับมากกว่าที่จะคิดปรับเกมรุก ปีนั้นนะครับผมพาย้อนนะครับนี่คือประเด็นที่หนึ่งนะเรื่องแรก เรื่องที่สองเนี่ย ซีซั่นที่ท้าทายแล้วก็การ top form อันนี้ต้องบอกเลยว่าปีที่สองการมาอยู่ที่ลิเวอร์พูลปีนั้นเนี่ยโชต้าเจิดจรัสมากที่สุด มันบวกกันหลายประเด็นนะฮะก็คือถ้าว่ากันถึงการไล่ล่าสี่รายการแบบไม่เคยปรากฏมาก่อนของทีมเนี่ย คือแน่นอน เปิดฤดูกาลมาเล่นสี่ถ้วยอยู่แล้ว แต่มันไม่ได้เคยได้ลุ้นสี่แชมป์หรอกแต่ปีนั้นลิเวอร์พูลเล่นเต็ม max จริงๆก็คือหกสิบสามนัด หกสิบสามนัดแล้วบอลแบบคล็อปอะถ้าลองคิดดูมันเป็น heavy method นะครับมันวิ่งกันแบบโอ้โหสงสารนักบอล แล้วคว้าดับเบิลแชมป์บอลถ้วยในประเทศมาครองได้สำเร็จ เป็นสมัยที่สองของสโมสรก่อนหน้านี้เคยครองแบบ cup double เนี่ย ลิเวอร์พูลทำได้เมื่อปีสองพันหนึ่ง ปีนั้นได้สามแชมป์บอลถ้วย นะอีกถ้วยหนึ่งคือยูฟ่า ก็คือเป็น เอฟ เอ คัพกับลีกคัพ อย่างไรก็ตามครับ เพียงภาพความสำเร็จนั้นเนี่ยมันมีเมฆหมอกแห่งความผิดหวังปกคลุมนั่นก็คือการพลาดแชมป์พรีเมียร์ลีกเพียงแค่คะแนนเดียว กับ แมนซิตี้อีกแล้วนะครับและแพ้นัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกเพียงแค่ประตูเดียว นะฮะ กับเรอัลมาดริด ทำให้ทีมปีนั้นเหมือนกับว่าเป็นทีมล้มเหลวครับ เป็นชัยชนะบนความเจ็บปวด แต่ปีนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นปีที่ไส้ในของมันเนี่ย น่าสนใจเพราะนักร้องวงหินเหล็กไฟเนี่ยกำลังเปลี่ยนคน กำลังเปลี่ยนคน <laughs> เขาบอกกันเลยสลับพี่โป่งอาจจะเจ็บคอ อาการบาดเจ็บรบกวนโรเบโตฟิมิโนครับ สี่รอบในปีนั้นนะและติดโควิดด้วยอีกครั้งหนึ่งติดโควิดพักไปแค่อาทิตย์เดียวแต่ ฟิมิโนเจ็บสี่ครั้งและทำให้ตำแหน่งกองหน้าตัวกลางครับตกมาเป็นของเดียโก้โชตา และบอลของลิเวอร์พูลในเวลานั้น เปลี่ยนเลย จากเดิมที่เล่นแล้ว dump ดัมลงมาตัวของฟีมิโน่ ไม่เลยครับโชต้าครับยันขึ้นไปอยู่ตรงนี้แล้วฉากออกทางนี้แล้วไขว้มาเน่เข้ามาฉากออกอย่างนี้ครับ เป็นแบบนี้เลย แล้วเล่นกันเมื่อลงเล่นบ่อยแล้วเต็มรูปแบบสองคนนี้ยังทำงานหนักแล้วและคนปิดก็ยังเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าอยู่ดี นี่คือคือวิธีการ ในเวลานั้น นะครับผมแอบคิดอีกแล้วว่าเยนคอปเนี่ยได้ใช้ดิโอโก้โชต้าเนี่ยในตำแหน่งกองหน้า ตัวกลางปักตรงกลางแบบเต็มตัวเนี่ยลงเล่น มากเลยนะ มากที่สุดเป็นอันดับสองของทีมก็คือห้าสิบห้าเกม เบอร์หนึ่งเนี่ยเฮนเดอร์สันมากกว่าสองหรือสามเกมเนี่ยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดเนี่ยนะครับผมจำไม่แม่น เป็นเหตุให้ในการต่อมาผมมองว่าอันนี้มันเป็นพิมพ์เขียวเหมือนกัน ในการที่ไปซื้อดาร์วินนูเยสเข้ามาเพื่อหวังในการเล่นที่มากกว่าหนึ่งตำแหน่งหรือว่าที่เราเรียกกันในปัจจุบันว่าเป็นนักบอลไฮบริดในโลกอนาคตซึ่งก็ปัจจุบันนี้แหละครับ แต่โชต้ากับดาร์วินเนี่ยเหมือนกันก็คือเป็นดาวเป็นดาวรุกจากฝั่งซ้ายเป็นตัวบุกจากฝั่งซ้ายมาแต่เล่นด้วยความยืดหยุ่นและเป็นธรรมชาติของโชต้าเนี่ยมันไม่เหมือนกับทฤษฎีสมคบคิดหรือว่าพิมพ์เขียวให้คนอื่นทำโชต้า ก็คือโชต้า นูนเยสก็คือนูนเยส ต้องบอกแบบนั้นแล้วก็ค่อยๆปรับโชต้าค่อยๆปรับมีเวลาปรับเป็นปี แต่ดาวินไม่มี ไม่มีแต่ด้วยความที่โชต้าก็เป็นจอมยืดหยุ่นและเป็นธรรมชาติท่าน ถ้าลองดูนะนะครับเป็นอย่างนี้จริงๆคือโชต้าเข้ามาเล่นแทนฟีมิโน่ได้อย่างน่าสนใจมากในปีนั้นและด้วยความสามารถในการยืดหยุ่นและวิธีการที่บอกมาครับทำมาโดยตลอดก็คือแนบในอยู่แล้ว วิ่งตัดในอยู่แล้ว คราวนี้เป็นการยืน ยืนตำแหน่งทำได้ดีแล้วยืนระยะได้อันเนี้ยคือมายืนเล่นแทนได้ก่อน มาเล่นแทนได้เนี่ยบางทีมันแทนได้มันแทนได้นานหรือเปล่า นะฮะ คือตัวจริงก็คือตัวจริงตัวปลอมก็คือตัวปลอมตัวสำรองก็คือตัวสำรองอีกทีแต่เนี่ยพอมายืนได้แล้ว อีกอย่างหนึ่ง ซ้ายขวามันลงตัวมันเสถียรก็คือ ซาร่ากับมาเน่ซึ่งเล่นคู่กันมานานแล้วเปลี่ยนหมุดเดียวมันไม่ต้องเปลี่ยนเยอะ แล้วมันลงตัวว่าโชต้าปรับตัวได้ทะยานออกมารับบอลด้านซ้ายสลับมาเน่วิ่งทะแยงตัดในทำให้บอลลิเวอร์พูลปีนั้นเนี่ยมีมิติและยากต่อการประกบนะครับปีนั้นโชต้ายี่สิบเอ็ดประตูกับหกแอสซิสต์ เป็นตัวเลขที่ดีที่สุดและผลงานเด่นมาก เป็นที่ประจักษ์ ต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็เริ่มที่จะเข้าสู่หัวใจและเป็นขวัญใจ อีกหนึ่งคนของแฟนบอลนะครับ ทีนี้มาถึงข้อที่สามก็คือสู่การเป็นตัวเลือกแรก หลังจากที่สร้างผลงานประจักษ์แล้วเนี่ยโดยโดยเฉพาะการเล่นฟุตบอลที่สร้างความสมดุลให้ทีมเป็นหลักก่อนนะฮะแล้วค่อย มาสู่ตัวเอง ส่งผลสำคัญที่ทำให้โชต้าเนี่ยเริ่มได้รับการไว้วางใจจากเจอร์เกนคล็อปให้เป็นตัวเลือกแรกทันทีและฟิมิโน่คอยสลับนะครับ ในซีซั่น สองพันยี่สิบสองยี่สิบสาม เป็นปีฟุตบอลโลกแต่น่าเสียดาย น่าเสียดายนะครับ คือช่วงเวลานั้นเนี่ยมันมีการมาของหลุยส์ดีอาร์สการมาของดาวินนูนเยสแต่ว่าการอำลาของ ตัว ซาดิโอมาเน่ และมีโคดี้กักโปเข้ามานะ แล้วก็ไหลมาจากยุคตรงนั้นน่ะจนกระทั่งเข้าสู่ยุคของอาร์เนอร์สล็อต เราเห็นเลยว่าตัวเลือกคนแรก มีสองคนจากสาม นั่นก็คือ ซาร่ากับโชต้า ในตำแหน่งแนวรุกและถ้าบอกว่ากองหน้าตัวกลาง เป็นตัวเลือกแรกเลยครับ นั่นก็คือ ตัวของ โชต้านั่นเอง อย่างไรก็ตามสิ่งที่ตามมาทำร้ายตัวเขาก็คืออาการบาดเจ็บที่เล่นงานบ่อยครั้ง และแถมช่วงหลังก็มีเจ็บแปลกๆด้วยเราสังเกตเจ็บโดนทับมั่งอะไรมั่งนะครับ โชต้าเองก่อนหน้านั้นแทบจะไม่มีอาการบาดเจ็บเลยนะครับไม่ว่าจะเล่นที่ไหน เล่นที่โปรตุเกสมาสเปนสเปนไม่ได้เล่นนะคือคือแอตเลติโกซื้อมาแล้วปล่อยให้ปอร์โต้กลับไปยืมตัวยูวูก็เจ็บเล็กน้อยครับแต่พอมาเริ่มต้นปีแรกกับลิเวอร์พูลเนี่ยในปีปีแรกที่เข้ามาก็เจ็บสิบเก้าเกม จากอาการเจ็บข้อเท้า นะฮะในปีนั้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มาเล่นเต็มสูบในปี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ผมมองว่าปีนั้นน่ะโชต้าทำงานหนักมากแล้วพอออกสตาร์ทซีซั่นเนี่ยโชต้าเจ็บ hamstring ตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหานะครับ เจ็บเร็วมากในตอนนั้นเราจำกันได้เลยนะโชต้าเจ็บแล้วก็ไม่ได้เล่นเดือนหนึ่งแล้วพอกลับมาเนี่ยประมาณสักไม่ถึงเดือนโชต้าเจ็บหนักและอดไปฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเล่นในช่วงเดือนธันวาคม ที่กาตาร์ โชต้าเจ็บน่องแล้วพักสี่เดือนนะฮะตุลาไปจนถึงนู่นเนี่ยกลับมาเนี่ยเลยกลางเดือนกุมภาพันธ์อีก กุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสามเพราะนั้น ปีนั้นลิเวอร์พูลฟอร์มหลุดเลยเพราะว่ามีการเปลี่ยนมาเน่โชต้าเจ็บ เปลี่ยนหน้าใหม่ นะครับเข้ามาแล้วเป็นซีซั่นอีกซีซั่นหนึ่งที่ลิเวอร์พูลไม่หลุดพื้นที่แชมเปี้ยนลีกนะฮะโชต้าเล่นแค่ยี่สิบแปดเกม ในในปีนั้น จากนั้นปีสุดท้ายในยุคของเยอร์เกนคล็อปเนี่ย โชต้าก็เป็นตัวเลือกแรกไปแล้วนะครับแต่ว่าบาดเจ็บสองรอบหายไปสามเดือนเหมือนกับปีนี้ซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยเจ็บ เจ็บไปสองรอบหายไป เอ่ออันแรกเดือนครึ่งอีกอันนึงเดือนนิดๆก็เกือบเกือบสามเดือน นะครับแล้วก็ กลับมา ปีนี้ประมาณสักสองเดือนกว่านะเกือบเกือบสามเดือนนะฮะ แต่ทุกอย่างก็เห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่โชต้าฟิตกลับมาเนี่ยเขาจะได้เล่น นี่เป็นนักบอลในอุดมคติของของกุนซือลิเวอร์พูล คือโชต้าจากตัวสำรองในช่วงแรกเนี่ยกลายเป็นตัวหลักสำคัญของทีมที่ขาดแล้วมักจะมีปัญหาในเรื่องของความยืดหยุ่นและความสมดุล ตรงนี้เพราะว่าคนที่ทำหน้าที่ก่อนหน้านี้มันคือฟีมิโน่ ยืดหยุ่นมาก แต่โชต้าเนี่ยอาจจะไม่ยืดหยุ่นเท่าฟีมิโน่แต่สมดุลมีมากกว่าแล้วคมกว่าในการยิงประตู นะครับ คมกว่าทั้งสองคนนี้มีเพลงส่วนตัว ที่แฟนฟุตบอลร้องให้ แล้วก็โชต้าเนี่ยกลายเป็นว่า ในช่วงปีสุดท้ายของเยอร์เกนคล็อป แล้วก็ปีแรกของอาร์เนอ สล็อตเนี่ย เราจะเห็นว่าโชต้าเนี่ย เริ่มออกมาเล่นทางขวาของซาร่าได้ เพียงแต่ว่าไม่ได้ออกไปสุดเหมือนกัน ลักษณะการเล่นของเขาเนี่ยก็คือจะออกมา เนี่ยแหละครับก็จะออกมาปุ๊บพอซาร่าขยับเข้าไปเขาจะขยับมาออกมาอยู่ที่ประมาณกรอบเขตโทษไม่เคยออกจากนี่มาตรงนี้คือออกมาตรงเนี้ย หันมาปุ๊บต้องจ่ายปกติ ซึ่งไม่อันตรายแต่พออยู่ตรงนี้เนี่ยเขาเข้าหมุดนี้เนี่ยอันตรายหลายครั้งมากนะครับแล้วค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆดีขึ้น เสียดาย เราจะไม่ได้เห็นหมุดแบบนี้จากเขาอีกแล้วนะครับ ทีนี้ข้อสุดท้ายนะครับก็คือ ความสมดุลที่มาพร้อมกับความเฉียบขาด อันนี้เป็นข้อมูลของนักสถิติ ซึ่งบวกกันหลายคนตัวผม มีสถิติส่วนตัว ไปดูกับทางอันนี้เป็นข้อมูลของคุณแอนดริวซึ่งเป็นนักสถิติ สโมแฟนบอลเหมือนกันถ้าเรามองเป็นแฟนบอลเหมือนกันนะครับแล้วก็สถิติของ Liverpool แอล เอฟ ซี History นะครับ สถิติมันระบุชัดเจนว่าถ้าวัดความสามารถในการจบสกอร์ในยุคพรีเมียร์ลีก กำเนิดขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เนี่ย ถ้าเราจะชี้วัด คนที่ยิงเข้ากรอบแล้วคุณภาพเนี่ยโชต้าเนี่ยอันตรายที่สุดของสโมสรลิเวอร์พูลนะฮะ มีผู้เล่นที่ยิงตรงกรอบของลิเวอร์พูลเนี่ยอย่างต่ำห้าสิบครั้งในยุคพรีเมียร์ลีกสามสิบกว่าปีเนี่ยมีสามสิบเก้าคนไม่รวมจุดโทษนะ นะสามสิบสามปีในยุคพรีเมียร์ลีกเนี่ย โชต้า ยิงแล้วเข้าประตูมากกว่าใคร ยิงแล้วเข้าประตูมากกว่าใคร นะฮะแล้วก็ในยุคพรีเมียร์ลีกเนี่ยถ้าเราหาว่าคนที่ยิงเข้ากรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบครั้งเป็นอย่างน้อยนะในยุคพรีเมียร์ลีกเนี่ยโชต้าอยู่ที่สี่นะในความแม่นยำเท่ากับคริสวูดของ Nottingham Forest นะครับ แล้วสิ่งหนึ่งข้อหนึ่งก็คือในในสองฤดูกาลแรกเนี่ยนะครับที่โชต้าเข้ามากับยี่สิบสี่ประตูของเขาเนี่ย เอ่อแบ่ง แบ่งได้ได้ได้อย่างน่าสนใจมากนะครับในในณเวลานั้นก็คือมันกระจายมันกระจายกันยิงก็คือ ในบอลลีกนะก็คือขวาเนี่ยสิบลูกมงเจ็ดซ้ายเจ็ดซึ่งไม่ค่อยมีมันเกลี่ยกันแทบจะเท่ากันหมดเลยนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าการมีสัดส่วนในการยิงประตูสำคัญประตูชี้เป็นชี้ตายประตูปิดเกมเนี่ย ซาร่า ยังไม่เท่ากับโชต้านะครับ โชต้านี่เหลื่อมกว่าสถิตินี่เหลื่อมกว่าแฮร์รี่เคนเหลื่อมกว่าซงฮึนมินเหลื่อมกว่าเออร์ลิงฮาลันด์ด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ ยิงได้ในบอลลีกลิเวอร์พูลไม่เคยแพ้นะครับโชต้า นี่ก็ เป็นสถิติที่นำมาฝากกันเมื่อ เป็นแบบนี้ท่านผู้ชม โชต้าได้จาก พวกเราไปนะครับต้องใช้คำนี้เลยนะนะฮะจากลิเวอร์พูลไปจากโลกฟุตบอลไปจากครอบครัวเป็นที่รักไป นะครับ ต้องบอกว่าวงการฟุตบอลได้สูญเสียนักฟุตบอลที่เสียสละ ในวิธีการนะครับ เลือกเล่นในทีม ก่อนเป็นอันดับแรกก่อนที่จะเข้าหาตัวเป็นนักเตะระดับมันสมองและเล่นบอลสองได้ดีที่สุดอีกคนหนึ่งนะที่ผมเคยดูบอลมานะ คือเล่นบอลสองเก่งมากนะครับสำหรับทางโชต้า ก็จริงๆมันแสดงให้เห็นนะฮะว่าคนเราไม่ต้องเป็นพระเอก เป็นพระรองได้คอยประคองพระเอกอ่ะ โคตรดูดีเลย นั่นคือดิโอโก้โชต้าครับมันเหมือน ว่าทำไมแบทแมนต้องมีโรบินอ่ะนะครับ ด้วยทัศนคติยอดเยี่ยมเนี่ยนี่คือเพื่อนพระเอกที่เก่งที่สุดตลอดกาลและตลอดไปนะครับสำหรับ โปรตุเกสเกาเซอร์ครับดิโอโก้โชต้า นี่คือเรื่องราวของโชต้าที่ผมนำมาฝากในวันนี้ครับ แชมเปี้ยนที่ยิ่งใหญ่ มาพร้อมกับการฉลองชัยอันใหญ่ยิ่ง บีแหลมสิงห์บุกเมืองผู้ดีบันทึกทุกช่วงเวลาสุดยอดตลอดซีซั่น กับ Pocket Ball ฉบับใหม่ Story สีแดงเล่มสี่ Champions ทเวนตี้ เอ็กซ์ จากอิสตันบูลสู่เมอร์ซีไซด์ ยี่สิบ ปีผ่านมากับสองแชมป์สุดมหัศจรรย์ของหงส์แดงลิเวอร์พูลบันทึกไว้ในคราวเดียว สั่งจองได้วันนี้ที่ ไลน์ แอท บี อี อี แอล เอ เอ็ม เอส ไอ เอ็น จี ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม อย่าลืมด้วยสโลแกนของเรา ดูแลดุจญาติมิตร แต่คิดตังจ้า จองเลยนะครับ
อู้แชมเปี้ยน